ครับ
ชื่อนนท์บ้านอยู่ไหน
มันอยู่แถว ไอ้ กอแดงครับ
กอแดงกอแดงไปทางนู้นดิแล้วทำไมเลี้ยวกลับมาทางนี้
ครับ ไปบ้านแม่
อ๋อไปบ้านแม่เหรอ เอาเหยื่อตัวไหนเอาเลย เห็นตีอยู่มีเหยื่อกี่ตัว มีเหยื่อกี่ตัว
สาม
สามตัว เดี๋ยวให้เลือกเลย เอา อย่าทำตกน้ำนะ <laughs> มาคนเดียวเหรอ
ครับ
โหแล้วน้ำเยอะขนาดเนี้ยนะ ดูน้ำไม่น้ำดิ
เอาตัวนี้ครับ
ตัวนี้สีดำ ชื่ออะไร
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์ไม่เหยื่อชื่ออะไร
ยา
งงงงง เหยื่อชื่อมันตับ search ดูได้เลยเล่น YouTube มั้ยเนี่ย ไม่เล่นอะไรเลย เล่นอยู่ โอเคขับรถกลับบ้านดีครับผม นี่ ขี่รถดีนะ น้ำใสๆอย่าประมาทลองสุ่มดู เผื่อมันมีตัวนะครับน้ำขึ้นใหม่เงี้ย เฮ้ยนั่น โดนตัวใหญ่ด้วย ผอมเหรออุ้ยไม่ผอมโอ้ไซโลเลย กัดเบาๆครับ เป็นเจ้ามันตับมินิครับผม กัดเบาๆถ่ายไปไหม โอ้โห ใส่บิ๊กวัน บอกเลยครับ ผอมๆเอ้ย ร่องน้ำอย่างเงี้ยครับน้ำขึ้นเพิ่งขึ้นใหม่ครับก็ซัดเข้าไปครับ เต็มปากเลย โลครับตัวแรกก็โลเลยซัดมันตั้มมินิเข้าไปครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ามันตั้มมินิ ไซส์สวยเลย สุดยอดมากครับ มีแม่พอกอยู่นะ เนี่ยมุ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 ยอยู่นะ บุ๊บบุ๊บนั่นโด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 น โดนวิดนั่นโดดลุด วิแน่นมือมาก ตกได้ก็จะปล่อยอยู่ดีครับ <laughs> มีแม่คอกอยู่ฝูงเห็นไหมฝูงน้อยๆเลยเห็นแม่มันลอยน้ำมันใสอะ เห็นแม่มันลอยสั่งสอนมัน <laughs> โอเคครับผม สุดยอดครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> ลูกคอกนะครับ เนี่ย ดู แม่เจ้าอยู่ใสแม่เจ้าปล่อยไปแล้วนะครับ <laughs> กัดแล้วโดดหลุด แต่ถ้าเกิดได้มาก็ปล่อยอยู่ดีเนี่ยเวิร์บแต่ตกสั่งสอนมัน ชู ฝูงเด็กฝูงเด็ก ฝูงเด็ก ไหม ทำไมลอยเหมือนมีคนลากวะ ทุ่งนาแดนนี้คงล้างไปอีกนาน เฮ้ย ลอยเหมือนมีคนลากเลย ปลามันจะไม่มีมั่งไงวะ ไอ้เวียน นี่โดนปลานา เฮ้ย เฮ้ยหลุด โอ้ปลายิ่งหายากอยู่ มาแล้วครับเจ้ามันตั้มมินินะครับผมถ่ายไว้ไหม ถ่าย นี่ครับปลานาก็ไซส์ไงครับเลยเลือกใช้เจ้ามันตั้มมินิครับผม โอเคครับผมสุดยอดมากครับกว่าจะหาเจอแต่ละตัวเนี่ยโหไปเป็น10นา เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อน นานี้มีปลาเว้ย ต้องตื้อ นาอยู่แถวบ้านเองนะครับก็ ปลาเอาแถวบ้านนี่แหละ โอ้โหขี่รถรอบทั่วโลกเลย มาเจอปลาแถวบ้าน โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตั้มมินิครับผม สุดยอดมากครับเรื่องปลานาไว้ใจ